เราเนี่ยมีจุดเด่นหลักๆเลยก็คือเราเอาไปสะบัดน้ำมันออกครับซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้ปาท่องโก๋ของเราอ่ะมันไม่เลี่ยนร้านเปิดห้าโมงเย็นครับมีคนมาเริ่มต่อคิวกันเข้ามากันบ่ายสามนะครับออเดอร์ปาท่องโก๋ทอดร้อนๆใหม่ๆเลยแล้วก็แต่วันนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นก็มีคนมาเริ่มต่อคิวกันครับผมเราใช้กระทะทั้งหมดตอนนี้ประมาณหกกระทะครับก็ถือว่าพยายามช่วยเคลียร์คิวกันเข้าไปครับแล้วเราก็พยายามเร่งมือกันที่สุดแล้วครับร้านนี้เปิดมาประมาณ สี่ห้า เดือนได้ครับโดยประมาณครับก็ช่วงอาทิตย์เนี้ยครับมีพี่ๆเขามาถ่ายรีวิวกันไปแล้วก็ไปลงก็น่าจะคนเห็นกันเยอะครับแล้วก็เข้ามาเข้ามาทานแล้วก็เห็นเขาบอกต่อกันก็ <laughs> ดีใจครับตัวปาท่องโก๋ครับเราก็ต้องดูเรื่องการทอดอย่างเงี้ยครับว่าการทอดเนี่ยเราต้องใช้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็เราจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ปาท่องโก๋ที่ดีอะครับซึ่งเราก็เราก็ทอดทอดทิ้งๆครับก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาขึ้นไปครับก็จะได้ปาท่องโก๋ที่คุณภาพดีครับผมอันเนี้ยเขาเขาว่ากันนะว่าเขาเอาไปเขาเอาไปวางกันไว้ตอนเช้าๆก็ยังกรอบอยู่ครับใช่เพราะว่าตัวตัวที่ทำให้มันไม่กรอบอะครับก็คือตัวน้ำมันที่มันซึมออกมาซึ่งของเราอะมันมันมีน้อยกว่าที่อื่นอะไรเงี้ยครับโอเคครับตรงนี้ครับก็จะเป็นที่เขาปั้นอยู่นะครับเขาก็จะปั้นแล้วก็ลงมาทอดที่กระทะนี้ครับจริงๆตัวนี้จะเป็นเครื่องสะบัดน้ำมันตัวเล็กตัวจิ๋วที่เราใช้แต่ว่าตอนนี้ก็มีคนเยอะหน่อยก็เลยใช้เป็นตัวข้างหลังแทนครับเสร็จแล้วก็พอสะบัดน้ำมันเสร็จก็จะมีการคีบใส่ถุงครับแล้วก็รับออเดอร์กันตรงนี้ก็จะมีช่วยตอนนี้ก็ต้องมีคนช่วยกันตักน้ำเต้าหู้อยู่ข้างหลังครับเข้ามาครับ dip ตอนนี้หลักๆนะครับก็จะมีตัวนมข้นหวานกับสังขยาครับแต่เราแนะนำจริงๆคือเป็นตัวสังขยาครับซึ่งทำจากใบเตยสดครับแล้วก็ทำใบเตยสดเนี่ยวันหนึ่งโหใช้กันเป็นถุงๆครับแล้วก็เอามาคือเรายังไม่ใส่สีเพราะฉะนั้นเนี่ยสีเขียวที่เห็นเนี่ยคือสังขยาจากใบเตยแท้ๆเลย
ได้มาแล้วค่ะทุกคนหลังจากต่อแถวว้าวว้าวว้าวนี่คือแบบสั่งแบบเผื่อกลับบ้านแบบเวอร์วังอลังการมากค่ะ ว้าวนี่ค่ะ ร้อนๆจากเตาเลย ตัวใหญ่อยู่นะทุกคนดูแบบแป้งดูแบบนี้เลยจ้ะสีแบบน่าทานมากหอมมาก
ก็สำหรับใครที่สนใจอยากทานปาท่องโก๋นะครับน้ำเต้าหู้เข้มข้นเนี่ยเชิญได้เลยที่ปั้นแป้งปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันนะครับสาขาปากคลองตลาดนะครับในอนาคตมีสาขาอื่นก็จะแจ้งให้ ให้ทุกคนท่านทราบนะครับภายในเพจ Facebook ของเรานะครับชื่อปั้นแป้งปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันนะครับร้านนะครับอยู่ปากคลองตลาดใหม่ครับถนนตัดใหม่พรานนกพุทธมณฑลนะครับสามารถเข้ามาได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ครับห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งครับผมถ้าอยากคิวน้อยก็ถ้าถ้าเวลานี้ก็หลังสามทุ่มคิวจะน้อยลงครับผมแต่ว่าก็ยังยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสามารถเข้ามาได้เรื่อยๆครับ เปรี้ยวปากรีวิว